สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bigbear Korea Channel นะคะสำหรับในคลิปนี้นะเจอกันเป็นคลิปที่ 3 นะคะ วันนี้ 23 กันยายน 2567 วันจันทร์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่มนะคะท่านผู้ชมอ่ะก็อย่างที่บอกนะว่าช่วงนี้เจอกันก็จะประมาณบ่ายโมงบ่าย2ในคลิปแรกนะแล้วก็คลิปสุดท้ายปิดด้วยประมาณ 3-4 ทุ่มนะคะอ่ะก่อนจะรับชมเหมือนเคยนะท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะคะอย่าพึ่งนะคะ มองผ่านนะกดไลค์คนละ1ไลค์พอนะคะอย่า2ไลค์ถ้า2ไลค์เนี่ยมันจะ unlike เลยนะคะแล้วก็ฝาก Subscribe นะกดติดตามสั่นกระดิ่งกันไว้เช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะหลายท่านถามมารอมานานก็จัดให้เลยนะสำหรับวันดีๆวันนี้ 23 กันยายนวันเกิดแอดมินเองนะขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ร่วมอวยพรมาทั้งในส่วนของ LINE นะคะ LINE ส่วนตัว LINE กลุ่มหรือว่าจะเป็นทางเพจก็ตามนะคะแล้วก็ทางคอมเมนต์ของ YouTube กล่าวขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคำอวยพรดีๆที่เป็นมงคลทุกอย่างนะคะที่พี่ๆคอมเมนต์มานะขอให้กลับคืนสู่พี่ๆนะคะให้มีความสุขสมหวังทุกประการโชคดีแล้วก็ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทุกท่านนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนจะรับชมย้ำเตือนนะเป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นใช้วิจารณญาณสติสำคัญที่สุดนะคะในการรับชมและรับฟังแนวทางกันด้วยนะคะ10บนคงที่ค่ะท่านผู้ชมน่าจะรอกันอยู่นะคะแล้วก็ในคลิปต่อไปจะเป็นการคำนวณในส่วนของหน่วย ในส่วนของล่างตัวเดียวนะคะแล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะเอาคลิปนี้ให้รอดก่อน10บนคงที่พอคำนวณออกมาได้แล้วก็เอะใจว่าโอเคทำไมตัวนี้มันดังเป็นกระแสก็เนื่องจาก10บนคงที่มันได้ผลลัพธ์เป็นตัวนี้นั่นเองหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นจะไปดูนะคะรอบ1ตุลาคมไปย้อนดูผลงานก่อนแล้วกันว่าเป็นอย่างไรถ้าท่านใดเป็น FC เก่านะขอย้อนแค่ ไม่นานแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเนาะถ้าเป็น FC เก่าจะเห็นว่า แอดมินนำเสนอประมาณ2งวดนะคะหลังจากที่นำเสนอ ก่อนหน้าที่จะนำเสนองวดแรกก็คือสัญจร101ในรอบวันที่1กันยายนรอบนั้นจำได้ว่าน่าจะเป็นรอบแรกหรือถ้าจำไม่ผิดรอบที่2หลังจากที่เข้ายาวเป็นหางว่าวเลยนะยังไม่หลุดเลยนะคะแล้วก็ปรากฏว่า1กันยายนท่านผู้ชมฟังดีๆนะคะสัญจรไม่ผ่านจริงๆรอบนั้นนะคะก็ยังกังวลใจอยู่ว่าสัญจรจะเอาอยู่หรือเปล่า10บนคงที่ปรากฏว่าเอาไม่อยู่นะ ผลนะคะในการคำนวณคือเลข8นะ10บนคงที่รูปแบบก็จะเป็น x 8 x ผลบนออก606นะที่จริงมันจะต้องเป็นเลข0แต่คำนวณได้สูตรนี้เลข8เพราะฉะนั้นไม่ผ่านนะคะ แต่ว่ารอบ16กันยายนค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็ได้คำนวณให้นะคะท่านใดไม่เห็นคลิปไปดูในช่องสำรองนะ Big Bear Thailand นะคะ Big Bear Thailand เนาะคำนวณได้ที่เลข3รูปแบบคือ x 3 x นะคะเพราะว่าเป็น10บนคงที่นะคะ ผล662รอบนี้ก็ไม่ผ่านอีกเพราะว่าหลัก10บนจะต้องเป็นเลข6ใช่ไหมคะ แต่เราคำนวณในเลข3มันก็ไม่ผ่านเนาะ แต่นะคะ 3 ก็จริงนะ แต่ว่า 3 ไปลงล่างที่ 37 เป็นสูตร 10 บนคงที่แต่ไปลง 10 ล่างผ่านไหมไม่ผ่านนะคะนะไม่ผ่านนะแต่ว่ารอบนี้หลายท่านบอกว่าพี่จะกัน 10 ล่างไว้เพราะว่ารอบที่แล้วแอดมินเจาะนะ 3x ตัวเดียวนะแต่ว่าเจาะบนแต่ว่ามันไปลง 3x ก็คือ 37 ล่างอะรอบนี้กันไว้ทุกทิศทุกทางแล้วกันเพราะว่าตัวเลขมันแค่ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม มาดูกันเดี๋ยวแอดมินย้อนแบบสั้นๆแล้วกันเพราะว่าสอนแนะนำไปหลายคลิปแล้วนะคะสำหรับสูตร 10 บนคงที่ฟังไม่ทันไปย้อนดูได้นะหรือว่าฟังซ้ำนะ 10 บนคงที่หลักการจะไม่ยากเลยสูตรในการคำนวณนะคะก็คือมันจะมี 5 ขั้นตอนที่แอดมินจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะท่านผู้ชมก็คือ นำหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชมจะต้องมีข้อมูลผลสลากกินแบ่งรัฐบาล 3 ตัวรางวัลที่1แล้วก็ 2 ตัวของนะรางวัลเลขท้าย 2 ตัวพูดง่ายๆภาษาบ้านๆก็คือต้องมีผลของงวดที่แล้ว 3 ตัวบนกับ 2 ตัวล่างนำมาวิเคราะห์สูตรนำมานะคะในการคำนวณสูตรนั่นเองเนาะนะคะเพราะฉะนั้นผลงวดที่แล้วก็คือ 16 กันยายน 3 ตัวบนคือ 662 2 ตัวล่างคือ 37 จดไว้เขียนไว้นะคะแล้วมาเข้าสูตรของเราสูตร 10 บนคงที่นะคะมีอยู่ 5 ขั้นตอนไม่ยากตามภาพเลยนะ 1 ก็คือหลักร้อยบนเอามาคูณ 3 ร้อยบนคืออะไรคือเลข 6นะคะดู 662 นะหลักร้อยคือเลข 6 ร้อยบนคูณ 3 ก็เอา 6 มาคูณ 3อ่ะขั้นตอนที่ 1 ผ่านไปขั้นตอนที่ 2 หลัก 10 บนคูณ 9 หลัก 10 บนคืออะไรคือเลข 6 มาคูณ 9 6 9 54 นะคะ6คูณ 9 เท่ากับ 54ลำดับที่ 3 ขั้นตอนที่ 3 คือหลักหน่วยบนมาคูณ 2นะหลักหน่วยบนคืออะไรคือเลข 2 มาคูณ 2 2คูณ 2 เท่ากับ 4นะ ต่อไปขั้นที่ 4 ก็คือนำหลัก 10 ล่างมาคูณ 1 หลัก 10 ล่างคืออะไรก็คือเลข 3 นะเพราะว่าผลล่าง 37 หลัก 10 ก็คือเลข 3 3 มาคูณ 1 เท่ากับ 3 และสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 นะคะก็คือบวกด้วยค่าคงที่ 4 4 มาจากไหน 4 คือค่าคงที่จะต้องบวกทุกครั้งนะคะก็นำมาบวก 4 นำผลลัพธ์ของ 4 ขั้นตอนเมื่อกี้ที่เราคูณมานะคะมาบวก 4 เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็จะได้ตามนี้คือ18บวก54บวก4บวก3บวก4ที่เป็นค่าคงที่เท่ากับ 83 จิ้มเครื่องคิดเลขเลยนะจะได้รวดเร็วทันใจเพราะ 83 เวลาเรานำมาใช้งานจะต้องดูเฉพาะตัวท้ายสุดนะคะเอาตัวท้ายสุดมาใช้งานก็คือเลข 3 นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้น 10 บนคงที่งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567 คือเลข 3 รูปแบบก็คือบนอย่างเดียว x 3x นะเป็นตัวเก่าตัวเดิมเหมือนงวดที่แล้วเลยนะแต่ต้องบอกว่ารอบที่แล้ว 3x ของเราไปลงล่าง รอบนี้จะเป็นอย่างไรนะคะท่านผู้ชมอ่ะก็ฝากไว้ให้คิดนิดนึงแล้วกันถ้าชอบทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็จัดแล้วกันเนาะนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะผลของรอบนี้ก็เลยคิดนะว่าอ้าว เลขที่เราพูดไปนะคะว่า 39 นะคะ ทั้งในส่วนของ เว็บเขาเรียกว่าอะไรนะของรัฐบาลนะคะแอดมินก็พูดไม่ถูก เขาเรียกว่าสลากดิจิตอลนะคะเกลี้ยงแผงไปแล้วสำหรับเลข 39 ในส่วนของแผงนะคะต่างๆก็ว่าเกลี้ยงแล้วนะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลแอดมินก็เลยวิเคราะห์ให้ว่าซื้อ 39 ไม่ได้ก็นะคะจัด 36 ดีไหมนะคะแต่ว่าคิดว่า 36 ก็น่าจะยากอยู่เหมือนกันแต่ว่า 39 เกลี้ยงแผง 36 ก็น่าจะราคาแรงอยู่เหมือนกันนะคะก็เดี๋ยวลองดูใครซื้อได้บ้าง 36 39 ลองพิมพ์คอมเมนต์กันดูนะคะถ้าวิเคราะห์ 3 แล้วต้องบอกว่ามีหลายแนวทางที่ให้ 3 มาในรอบนี้เยอะอยู่เหมือนกันและเป็นแนวทางที่เด็ดๆน่าสนใจนะคะเดี๋ยวแอดมินพยายาม เทียบให้ดูว่าใครที่ให้ 3 มาบ้างแล้วตกหล่นแนวทางไหนต้องขออภัยเพราะว่าอาจจะพูดไม่ครบไม่หมดทุกแนวทางที่ให้ 3 มาเอาเป็นเรื่องราวของเลขดังตามกระแสก่อนแล้วกันเนาะคุณอ๋อมอรรคพันธ์นะนักแสดงชื่อดังทางช่องเจ็ดสีเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะ ด้วยโรคประจำตัวนะคะท่านผู้ชม 39 ปีนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์เมื่อกี้แอดมินไปนั่งอ่านคอมเมนต์นะมีพี่ท่านหนึ่งแชร์นะคะบอกว่านอกจากคุณอ๋อมจะอายุ 39 แล้วนะในเดือนกันยายนเนี่ยก็มีข่าวการเสียชีวิตของผู้กำกับนะชื่อดังนะคะก็คืออานะบุญฉลองนะคะ ภักดีวิจิตรนะคะหรือว่า ชื่อในวงการก็คือฉลองภักดีวิจิตรนะคะซึ่งท่านเกิดเมื่อ 18 มีนาคมปี 2474 เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อ 13 กันยายนที่ผ่านมารวม 93 ปีก็จะเป็นตัวเลข 3993 นะท่านผู้ชมมันก็เลยค่อนข้างดังมากเหลือเกินนะคะเป็นตัวเลขชนกันมาแบบนี้นะคะแล้วก็แต่สังเกตเลขชนเนี่ยจะไม่ค่อยมาแบบสมมติว่าดัง 39 มันก็จะไม่ออก 39 นะเหมือนรอบที่แล้วดัง 31 เห็นไหมเลขมันก็จะเป็นแฝดไปออกที่ 37 ล่างงวดที่แล้วแอดมินบอกว่า 39 ถ้าซื้อไม่ได้ถ้าเห็น 36 ก็เก็บ 36 ไว้หน่อยนะ3663 นะคะแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ทำให้ 39 หาซื้อยากนั่นก็คือตัวแม่อย่างแม่น้ำหนึ่งนะ2รอบผ่านเข้ารอบดีมากตั้งแต่ 94 ก็ผ่าน 37 ก็เข้า 1 ตุลาคม 39 ชุด 3 ตัวคือ 391 ซึ่งตัดเล่นนอกจะมี 39 แล้วก็มี 31 ด้วยที่เป็นเลขติด 3 นะคะ อ่ะก็ถือว่าหาซื้อยากด้วยนะท่านผู้ชม และก็นะคะในส่วนของคนที่ให้ 3 มาอีกก็คืออาจารย์กรกาลสินธุ์เลขเด่นเงินล้านซึ่งต้องบอกว่ารอบที่แล้ว 16 กันยายนให้ 1 กับ 3 3 ผ่านเข้ารอบในส่วนของ 37 รอบนี้ให้ 0 กับ 3 มาถ้าดูการวางตัวเลขของอาจารย์จะเห็นว่า 1 กับ 3 เนี่ย 1 อาจารย์จะเด่นเน้นบน 3 อาจารย์จะเด่นเน้นล่างรอบที่แล้ว 3 ก็มาล่างรอบนี้เลข 3 วางอยู่หลังเลข 0 อาจารย์น่าจะเด่นล่าง 3 แต่ว่าก็กันบนเหมือนเดิมแหละนะ เพราะฉะนั้น 3 ก็ถือว่าเป็นตัวดังอีกนะของอาจารย์ก่อนนะคะและคนที่ให้ 3 มาอีกเพิ่มเติมนะก็คือในส่วนของนะคะ ในส่วนของแอชลดานะก็ตัดเด่นตัดใจตัวเดียว 3 มาเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่า 3 ชนเด่นมากๆเหมือนกันเนาะแล้วก็จะมีอีก หนึ่งใบที่ได้ข้อมูลมาล่าสุดนกตาทิพย์นะ1ตุลาคมเป็นข้อมูลชุดเลขเด่นเน้นบนนะคะ แต่ก็มีอาจจะมีโอกาสลงล่างแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นข้อมูลเด่นบน 3 มี 3 3 3 4 3 6 แล้วก็ 38 เห็นไหมไม่มี 39 แต่ว่ามี 36 ที่น่าสนใจ ถ้าเบิ้ลมาก็ระวังไว้ด้วย 33อะนะคะนี่ก็คือข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็มีในส่วนของเศรษฐีมั่งมีรูปยักษ์นะคะ 369 เด่น 3 วงกลมมาให้ชุด 3เขาจะมี 30 31 35 37 38 3 ตัวชุดเดียว 138 ระวังเบิ้ล33 นี่ก็คือชุดเลขเด่น 3 ที่น่าสนใจ แล้วก็มีข้อมูลใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามายังไม่ได้นำเสนอนะคะท่านผู้ชมก็คือใบนี้นะก็คือรอบที่แล้วให้เด่น 3 ตัวเดียวมาที่นะคะ อ่ะ37 เดี๋ยวใบนี้ไปรอติดตามในคลิปต่อไปและการเก็บไว้ก่อนนะคะ ให้มันมีอะไรสนุกสนุกนะคะ อ่ะคนที่ให้3มาอีกคนหนึ่งคนแล้วกันเนาะก็คือมะยมแดงนำโชคเนาะก็เข้ามา2รอบติดรอบนี้ เด่น 6 ตัวชอบของแอดมะยมแดงก็คือเลข 36 นะเป็นเลขที่ติด3อะนะคะ อ่ะก็ถือว่าน่าสนใจนะอ่ะแล้วปิดท้ายอีกหนึ่งคนแล้วกันนะก็คือแอดชินจังจอมแก่น รอบที่แล้วเด่น 2 2 มาที่ 2662 รอบนี้ถึงแม้จะเด่น 4 แต่ว่าถ้าดูนะมี 4334 ที่น่าสนใจด้วยนะคะ อ่ะจริงๆแล้วนะถ้าพูดถึง3อ่ะท่านผู้ชมลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูนะ10บนคงที่งวดนี้3ท่านผู้ชมมองว่าถ้า3มาจริงๆ x 3 x รูปแบบ 3 x เนี่ยน่าจะเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ อ่ะชอบตัวไหนลองพิมพ์มาแล้วกันเนาะนะคะก็จะมี 31 เลขนายกเนาะลำดับนายกนะ38 ล่าสุดเลยเลขน้องคากิลูกชายของคุณแม่ใบหม่อนแล้วก็คุณแจ็คแฟนฉันบอกว่าเห็นว่างวดนี้ให้ 38 มานะคะ แล้วก็จะมี เลขนะคะเลขส่วนตัวของแอดมินแล้วกันเนาะชอบ 32 23 30เนาะเพราะว่าอายุ 37 ปีเนี่ยออกไปแล้วรอบที่แล้วมันก็จะเหลือเลขติด 3 ก็คือ 32นะคะวันเกิด 23 นะคะ แล้วก็พศ 2530 ก็เลข 30 นะก็ว่าจะซื้อติดไม้ติดมือไว้หน่อยนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้อาจจะไปไวหน่อยเพราะว่าอยากได้ให้เนื้อหามันครบๆนะคะท่านผู้ชมถ้าพูดเร็วอย่างไรต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจสั่งสินค้านะคะ ก็ทักเข้ามาได้ช่องทางเดิมหลายท่านถามว่าเป็นลายเดิมหรือเปล่าแอดมินลายเดิมนะคะยังไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ ช่องทางสั่งซื้อสินค้าลายเดิมเลยนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการสำหรับโกดังเกาหลีด้วยนะคะ เป็นสินค้านำเข้าจากเกาหลีแท้100%สนใจครีมเซรั่มสกินแคร์นะคะ ตัวไหนก็ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไป น่าจะมีคลิปที่ 4 แล้วฝากติดตามไลฟ์สดในเพจด้วยละกันนะ มีแจกของรางวัลเยอะแยะมากมายนะร่วมตอบคำถามร่วมสนุกนะ ก็แจกของรางวัลฟรีๆนั่งรอรับสวยๆหล่อๆที่บ้านได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ